คดีลุงพลไปถึงไหนแล้วครับ คดีลุงพลเท่าที่ผมติดตามข่าวรู้สึกว่ามันก็ นะคดีในชั้นศาลนะ ก็ไม่สามารถจะวิจารณ์อะไรได้ก็พูดคร่าวๆว่าเห็นได้ข่าวว่าเขาจะมีนัดตรวจพยานหลักฐาน นะจะมีนัดตรวจพยานหลักฐาน ตรวจพยานหลักฐานก็หมายถึงโจทก์จำเลยก็ไปเจอหน้ากันที่ศาล นะครับแล้วก็งัดหลักฐานมาดูว่าโจทก์มีอะไรบ้าง นะนายชัยพลหรือลุงพลมีอะไรบ้างหลักฐาน นะครับถ้าเอามาดูกัน ในวันตรวจพยานหลักฐานเนี่ยมันก็พอจะวินิจฉัยได้แล้วนะว่าใครจะติดคุกหรือยกฟ้อง เพราะฉะนั้นนายชัยพลเนี่ยวันนั้นน่ะก็ดูนะครับว่าหลักฐานของอัยการมีอะไรบ้าง ถ้าดูหลักฐานมัดแน่นเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยหลักฐานมัดแน่นเราไม่น่ารอดเนี่ยรับสารภาพดีกว่านะนายชัยพลฟังผมอยู่นะ เราไม่ต้องไปเชื่อฟังอะไรใครหรอกถ้าดูหลักฐานมัดแน่นถ้าดิ้นไม่หลุดนะก็รับสารภาพ นะครับเชื่อผมนะผมเห็นคนติดคุกมาเยอะนะหลายคน ถ้าหลักฐานมัดแน่นลองดูที่เนี่ยดูที่เยอะแยะถ้าหลักฐานเข้ามาเป็นแฟ้มเป็นอะไรเนี่ยนายชัยพลก็ลองดูนะครับ ว่าเราจะสู้ไหวไหมไม่ไหวก็รับสารภาพศาลก็ลดโทษกึ่งหนึ่งนะฆ่าคนตายโดยเจตนาจากประหารชีวิตก็ติดคุกสัก ยี่สิบห้าปีนะนะติดคุกยี่สิบห้าปีเดี๋ยวก็ออกมาได้แล้วแป๊บเดียวออกมายี่สิบห้าปี นะครับก็ก็ฝากไว้ถ้าทำผิดจริงก็รับสารภาพ ในวันตรวจพยานหลักฐานเราจะรู้เลยนะหลักฐานของอัยการมีอะไรบ้าง นะหลักฐานเรามีอะไรบ้างถ้าเราไม่มีหลักฐานเลยอัยการแน่นนะรับ เชื่อผมถ้าทำผิดจริงนะรับสารภาพจากประหารชีวิตนายชัยพลก็จะเหลือยี่สิบห้าปีติดคุกแป๊บเดียวยี่สิบห้าปีตอนนี้ชัยพลเท่าไหร่สี่สิบเนี่ย ก็หกสิบห้าก็ออกมาได้นะสบายก็ออกมาก็ร้องเพลง เต่างอย เต่างอยนะเห็นนะสบายแต่ถ้าเกิด วันตรวจพยานหลักฐานนายชัยพลมีพยานหลักฐานสามารถหักล้างพยานหลักฐานของอัยการได้ก็สู้ไปครับ ก็สู้ไป นะสู้ไปนะครับเพราะสู้ไปถ้าเรามั่นใจหลักฐานเราก็ชนะ แต่ถ้าแพ้เราก็โดนประหารชีวิตเพราะข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนามันก็ประหารชีวิต เพราะว่าเราไม่ได้สำนึกอะไรเลยเราก็สู้ไปถ้าแพ้นะชนะก็รอด นะครับ ค่าทนายนี่ก็คงจะหนักหนานะแต่ผมไม่เชื่อนายชัยพลเนี่ยนะ ด้วยส่วนตัวผมไม่เชื่อเลยว่าทนายความต่างๆที่ไปทำคดีให้นายชัยพลเนี่ยทำงานฟรี ค่ารถออกเองค่าน้ำมันค่าที่พักค่ากินออกเองผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อเพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะ ผมเชื่อว่าต้องมีการว่าจ้างคราวนี้เงินเนี่ยอาจจะไม่ใช่เงินของนายชัยพลอาจจะเป็นเงินของ เอฟ ซี หรือเปล่า ผมไม่เชื่อว่าคดีนี้ทำคดีฟรีนะไม่เชื่อ อมพระอมโบสถ์มาพูดผมไม่เชื่อมันมีค่าใช้จ่ายเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นนายชัยพลในวันที่เขาจะตรวจพยานหลักฐานก็ดูว่า ถ้าพยานหลักฐานของอัยการเนี่ยต้องขนาดเข็นรถเข้ามาเลยนะคือเยอะมากเนี่ยและนายชัยพลมีพยานอยู่ปากเดียวสมมุตินะมีนายมีนายชัยพลกับนางแตนสองผัวเมียน่ะโอ้โหผมว่ามันจะสู้ไหว ถ้าพยานหลักฐานอัยการเขาแน่นเนี่ยนะมันจะไหวหรือเปล่าไอ้นายชัยพลต้องดูเอา นะผมก็ไม่รู้ว่าใครจะแพ้ชนะคดีเนี่ยแต่ก็เป็นห่วงนะเพราะแพ้อาจจะโดนประหารชีวิตได้ เพราะเป็นคดีฆ่าเด็กฆ่าน้องชมพู่เนี่ยก็ฝากนายชัยพลนะ นะครับความจริงคือความจริง ความจริงคือความจริง ความจริงมีสิ่งเดียวนอกนั้นก็คือความเท็จอืมนะครับ ก็ดูกันต่อไป คดีนายชัยพลเนี่ย จะแพ้ชนะไม่ได้อยู่กับทนายนะมันอยู่กับพยานหลักฐานนะ บางคนบอกโอ้ทนายออกทีวีบ่อยทนายดังไม่ได้เกี่ยวเลยครับ ไม่เกี่ยวกับทนายออกทีวีทนายดังจ้างทนายเยอะๆชนะคดีไม่เกี่ยวเลยนะครับจำไว้เลยนะครับ คดีจะแพ้ชนะในคดีอาญามันอยู่ที่ว่าพยานหลักฐานเนี่ย ของของโจทก์กับจำเลยอันไหนมากกว่ากัน นะถ้าพยานหลักฐานของอัยการมันชัดมัดแน่น นายชัยพลไปจ้างเทวดามาว่าความก็แพ้ จำไว้เลยนะถ้าหลักฐานมัดแน่นทนายช่วยอะไรไม่ได้หรอกทนายความก็แค่เป็นคนที่คอยไปซักค้าน เอาพยานหลักฐานที่จำเลยมีอยู่ไปประกอบในการหักล้างพยานหลักฐานโจทก์แค่นั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าพยานหลักฐานมันไม่มี ที่จะไปหักล้างพยานของอัยการได้ นะถ้ารับฟังได้ว่านายชัยพลได้ฆ่าน้องชมพู่ เอาเทวดามาฟ้องเอามาช่วยก็ช่วยอะไรไม่ได้อย่าไปนั่นเลย นะจำผมพูดเลยไม่มีทาง ไม่ได้ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้ถ้าพยานหลักฐานอัยการเขาแน่นเนี่ยก็คือประหาร จุกรูแค่นั้นนะ นะครับส่วนคดีนี้นายชัยพลจะแพ้ชนะ ก็ต้องรอศาลตัดสิน นะครับแล้วก็ฝาก เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับเนี่ยครับ นะในการจะโอนเงินให้ใครอะไรต่างๆก็ต้องคิดกันนานๆนะครับว่าเรากำลัง นะทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่อย่างไรก็ไปคิดกันดูนะครับ นะมีคนถามคดีผู้กำกับโจ้ประหารชีวิตอย่างเดียวใช่หรือไม่ ก็ต้องดูข้อหาที่อัยการฟ้องว่าข้อหาอะไรถ้าฆ่าคนตายโดย ทรมาน นะครับ นะโดยทรมานนะก็ประหารสถานเดียวถ้าเขาไม่รับสารภาพเลย นะผู้กำกับโจ้ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่รับสารภาพแต่พอ เห็นพยานหลักฐานในชั้นศาลก่อนสืบพยานแล้วนัดตรวจพยานหลักฐานเขาอาจจะยอมรับสารภาพก็ได้ นะตอนนี้เขาก็ปล่อยไปเรื่อยๆก่อนยังมีเวลาที่จะรับสารภาพ นะผู้กำกับโจ้นายชัยพลเหมือนกันนะ ถ้าเห็นพยานหลักฐานอัยการว่ามีอะไรบ้างแล้วเนี่ยพอรู้แล้วเนี่ย เรามีพยานหลักฐานใครบ้างลุงพลป้าแตนสองคนจะพอไหมล่ะ ถ้าดูแล้วไม่ไหวก็รับสารภาพ คนที่ต้องติดคุกคือจำเลยไม่ใช่ทนาย นะครับ ผมเป็นทนายความเนี่ยนะอาชีพผมเนี่ยว่าความแพ้ก็ได้ตังค์ว่าความชนะก็ได้ได้เงินก็คือแพ้ก็ได้รับตังค์ชนะก็ได้รับตังค์แต่คนที่ต้องติดคุกคือจำเลยเพราะฉะนั้นจำเลยต้องคิดดูว่า เฮ้ยดูหลักฐานนี่นะมันมัดแน่นไหม ถ้ามันแน่นเราจะสู้หรือนะครับอย่างอย่างกุ้งกับโจ้เนี่ยมีถุงดำคุมหกใบ มีคำสั่งศาลจังหวัดนครสวรรค์บอกว่าตายเพราะการขาดอากาศหายใจมาจากผู้ต้องหาอย่างนี้เราจะสู้อย่างไรอันนี้ผมไม่รู้นะ ทนายเขาอาจจะมีเทคนิคอะไรต่างแต่ผมดูแล้วว่าถ้าผมผมความคิดส่วนตัวนะผมมองว่าพยานหลักฐานมัน แน่นหนาผมควร แน่นหนา นะครับ เพราะฉะนั้นใครติดตามทนายคลายทุกข์เนี่ยบางสิ่งบางอย่างทำผิดก็รับสารภาพ ติดคุกแป๊บเดียวก็ออกแล้วเดี๋ยวก็ลดทุกปีก็มีอภัยปีละลูกสองลูก เดี๋ยวก็ออกแล้วออกมาอืม นะครับนะเพราะนั้นก็ฝากไว้ นะครับเข้ามาแล้วก็กดอ่ากด ติดตามกดแชร์นะครับ นะครับใครอยากจะสั่งซื้อเสื้อทนายคลายทุกข์เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อโปโลเสื้อคอกลม ก็ติดต่อได้ที่เบอร์หน้าเพจทนายคลายทุกข์นะ หน้าเพจทนายคลายทุกข์สั่งได้หรือสั่งกลางวัน เป็นการสนับสนุนรายการ นะไม่ต้องมาถามว่าตัวเท่าไหร่โทรไปถามก็เลย นะการใส่เสื้อทนายคลายทุกข์ก็คือการสนับสนุนรายการอยากให้มี นะ รายการแบบนี้รายการที่ให้ความรู้กับประชาชน นะครับนะใครมีเรื่องความทุกข์ร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรมอยากจะแถลงข่าวอยากจะนะให้มันเป็นข่าวเป็นรายการก็ส่งข้อมูลมาหรือไม่เข้ามาหาผมเอาหลักถงหลักฐานมาผมก็ส่งให้ผู้สื่อข่าวไปทำข่าว นะใครเป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกกลั่นแกล้งนะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้ นะครับเราก็ให้ความรู้ทุกวันนะครับ เนี่ยพรุ่งนี้เช้าก็เดินทางไป หนองจังหวัดอะไรหนองบัวลำพูอ่ะเรียกไม่ถูกวะ เรียกผิดเรียกถูกวะ อืม อืม อีกเรื่องก็คือวันนี้ก็มีการจับ แฮกเกอร์ นะครับแฮกเกอร์ที่ไป นะบุกรุกเข้าไปในเขาเรียกอะไรเพจของสำนักงานใครมีเรื่องความเอ่อเข้าไปในเพจของสำนักงานอะไรเขาเรียกศาลศาลรัฐธรรมนูญ ไปเปลี่ยนหน้าผงหน้าเพจ ไปเอาเพลงกิโยตรงกิโยตินอะไรอ่ะเขาจับได้แล้วตำรวจก็บอกแล้วตำรวจไซเบอร์เก่ง แล้วก็ไอ้พวกไอ้ที่ใช้อวตารที่ไปด่าชาวบ้านเขา เขาจับได้หมด นะครับเมื่อวานนี้ผมไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเจอกับผู้กำกับ พี ที ที เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้จับได้หมดครับ นะเออเขาบอกอาจารย์เดชานี่อยากจะจับใครเลยพวกเฟซอวตารใช้ชื่อปลอมด่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ง่ายแล้ว สมัยก่อนไม่ได้เดี๋ยวนี้ง่ายไม่รอดครับพวกตั้งกลุ่มขึ้นมาเที่ยวด่าชาวบ้านใช้ชื่อปลอมติดคุกหมดเดี๋ยวนี้มันง่ายจับมาหลายรายแล้วไม่ยาก ใครจะลองดูไหมล่ะคนไหนอะ ง่ายครับเนี่ยเขาจับได้แล้วคนที่ไปแฮ็ก นะไปแฮ็กไอ้อะไรวะเขาเรียกอะไร เอ่อไปแฮ็กเว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับก็ก็จับได้แล้วเขาก็ยอมรับเขาทำเพื่อความสนุก นะครับเขาเรียกว่าทำเพื่อความบันเทิงจุกรูเพื่อความบันเทิง ก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุก เพราะถือว่าเป็นการทำให้เสียหายไปเปลี่ยนแปลงไปแก้ไข นะข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นก็มีความผิดตามมาตราเก้า นะมาตราเก้าก็คือจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท นะครับก็ต้อง ถูกจับกันไปเห็นบอกว่าอะไรจบด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ อายุก็ไม่เท่าไหร่แล้วก็ชอบด้วยความสนุกสนาน ทำเพื่อความบันเทิงจุกรู นะครับก็จริงความบันเทิงก็มีหลายอย่างนะไม่ต้องไปถึงขนาดไปแฮ็กข้อแฮ็ก เว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญหรอก งั้นก็จับได้แล้วก็คงจะเอาไปอยู่วารินชำราบนะอันนี้ก็ไซเบอร์เขาจับ ตำรวจไซเบอร์นะฮะอืมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดผู้บัญชาการก็ชื่อท่านพลตำรวจโทอะไรคล้ายคลึง หรือที่เรียกว่าผู้บัญชาการแจง อืม กรชัยมั้งกรชัยนะ ก็เก่งครับเก่งก็ต้องชื่นชมนะถ้าสามารถทำได้แต่ขอให้ทำได้ ทุกคดีนะ ไม่ใช่ว่าตำรวจไซเบอร์จับได้เฉพาะคดีดังๆ ผู้เสียหายเป็นศาล ผู้เสียหายเป็นคนดังผู้เสียหายเป็นผู้มีอำนาจ หรือเศรษฐีถึงจับได้ ตำรวจไซเบอร์ก็ฝากผู้บัญชาการแจ้งว่าจับทุกคดีนะ ผู้เสียหายเป็นคนกระจอกงอกง่อยเป็นชาวบ้าน นะก็จับให้ดูด้วย เพื่อให้เห็นว่าการบังคับใช้กฎหมายนั้นเท่าเทียมกันประชาชนมีสิทธิ